สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกับ Janna Channel นะคะ วันนี้เราก็จะเอาเลขเด็ดเลขดังมาฝากนะคะ ก่อนอื่นใครที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เพราะงวดที่แล้วแจ็คแฟนฉันว่าที่คุณพ่อของเราก็เพิ่งจะถูกรางวัลใหญ่รับทรัพย์เข้ากระเป๋าจุกๆล่าสุด พี่น้องคนสนิทอย่างแจ็คแฟนฉันและมดดำคชาภาก็ได้มาร่วมสักการะศาลปู่อือรือ 100 ปีณบ้านโซกโพม.4 อำเภอบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬของเรานั่นเองนะคะ เนื่องในวันพระใหญ่วิสาขบูชา พร้อมทำพิธีอาบน้ำให้องค์ปู่อือลือที่ได้สร้างถวายไว้ โดยโพสต์แคปชั่นระบุว่าวันนี้วันพระใหญ่ได้โอกาสกลับมาอีกครั้ง พอมาถึงที่แรกก็จะต้องมาไหว้ก่อนเลยศาลปู่อือรือครบ 100 ปี ที่บ้านโซกโพ จังหวัดบึงกาฬของเรานั่นเองนะคะ คุณผู้ชม ใครตาดีส่องเห็นเลขเด็ดของแจ็คแฟนฉันที่ได้ทำการเสี่ยงทายล้วงไหให้โชคกับชาวบ้านและเหล่า FC ทั้งหลายนะคะ ใครตาดีเห็นเลขเด็ดของแจ็คแฟนฉันว่าเป็นตัวเลขอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะ คุณผู้ชม ใครมีมากก็ซื้อมากมีน้อยก็ซื้อน้อยตามกำลังนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ